ตัวละคร patch 1.4 ตัวละคร patch 1.4 เอามาผ่าน Abyss 3 จุดเท่าไหร่ก็ได้ก็ดีแล้ว ท่องไว้ท่องไว้เขา C1
元気出してよ。
เขา C1
角もからさ。行こう。
この件はわかるかい？歌よに。
はっと断罪の名に。
สวัสดีคุณนิวครับสวัสดีครับ
雨描きがたし、左右。
夜も権限。行こう。
ได้ยินเพลงนี้แล้วคิดถึงตอนโรงเรียนตอนเรียนโรงเรียนประจำ
この件はわかるかい？
ทำไมอ่ะ แบบว่าเต้นกับเพื่อนเต้นกับเพื่อนเพลงนี้เหรอ เก็บ1กับ3ก่อน2เดี๋ยวค่อยว่ากัน
あれれ、お客さんが来たみたい。
みんなは俺が
無双の風、話が通じないなら叩く。
逃げられるかな？いやいやいや、
グオパー火を吹け。
くらえ、全力攻撃だ。
6308師匠の技を食らいなさ
เก็บ1กับ 3ก่อน
い。
ห้อง2 เดี๋ยวห้อง2เดี๋ยวเอา
止水の矢。
Hutao ไปข้างล่างอยู่แล้ว งั้นผมตีให้มันตายเลยได้ผมไปเก็บพลังงานห้องหน้าได้
油断。
ผมไปเก็บพลังงานห้องหน้าได้ไม่มีปัญหา เก็บพลังงานห้องหน้า เคยเปิดในหอนอนแน่นอนฮะอะไรช่วงนั้น ช่วงโรงเรียนห้ามโทรศัพท์ลำโพง MP3 อยู่ชอบมากวง GOT7 GOT7 โดนตีทีนึงเลือดหมด ทำไมประเทศไทยมันร้อนจัง ทำไมประเทศไทยมันร้อนจัง <laughs> สงสัยเราต้องไปอยู่ขั้วโลกก็แหละ
6308式
จะได้ไม่ร้อน
師匠の技を食らいなさ
มันเป็นเกี่ยวกับภูมิศาสตร์แหละแต่ว่านั่นแหละฮะ แล้วทำไมเราต้องเกิดมาเป็นคนไทย <laughs> ผมว่าเราใช้คำนี้นะทำไมเราต้องเกิดมาเป็นคนไทยเราไม่สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์เกิดได้เหรอ
料理の時間だよ。
อยากเลือกเซิร์ฟเวอร์เกิดอะ
全力攻撃。逃げられるかな。
อยากเลือกเซิร์ฟเวอร์เกิดอะไม่ได้เหรอ อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรใช่
歌よ錦となれ。
断罪の名に。行こう。おいよ。黒き翼よ。おい。
この件はわかるかい？
行こう。行こう。さよなら。おい。夜の剣。行こう。
โอ้ยอูเตา อย่าโดดโอเคครับขอบคุณครับโอเคเรียบร้อยอันนี้ confirm kill อันเนี้ยเอาตีเนี้ยมา confirm kill ว่ะโอเค ยินดีก็ดาวด้วยครับ หวังว่ารอบหน้าผมจะไม่เหนื่อยนะ ถ้าจะเป็นกระชายแล้วนะขอบคุณครับ
みんなを守ると姿を見せた。
おい、
この件はわかるかい？股間奥義。
黒き翼。やば。よっ。お、行こう。おい。
ทำไม
はい。断罪の名に。
かゆる。
よっ。おい。表現の蝶。
เรียบร้อย อะไรบ้านอ่ะเทนฮากบอกโค้ชไม่มีเวทมนต์แต่ที่คุณทำกับแมนยูเหมือนเวทมนต์ชัดอันนี้ให้จานวัดแฟนแมนยูใช่ฮะ เอาจริงแม่งผิดหูผิดตามากเลย ต่างกับรอบที่แล้วจะจัด
6308式ユニット、師匠の技を食らいなさい。安全距離。
逃げられるかな。はっ、いや、ふん、はっ、燃えろ。
はあ、吸引テスト開始。
みんなは俺が守る。
ひゃ。
止水の矢。ほっ、はっ、いや、はっ、ほっ、て
グオパー。安全距離。や
くらえ、全力攻撃。
無双の風。ふっ。話が通じないなら叩くま。
はっ、はっ、燃えろ。
อืมอืม
はあ、料理の時間だ。吸引テスト開始。
みんながそばに。
6308式。はあ、それグオパー。
逃げられるかな。た、いや。いや。
เฮ้ยเรียบร้อย ถือว่าทำกันบ้านมาได้ดีครับ นั่นแหละ Hutao เก็บมังสอง อ่ะ Hutao ก็ถ้าเปิดโฮไม้แล้วก็ไม่ต้องแก้ของถ้าจะเปิดโฮไม้นะไม่ต้องแก้ของ
あれチャールのお兄さん。
ยกเว้นอยากได้ EM เพิ่มก็ไปเปลี่ยน ชื่อนะครับ เปลี่ยนถ้วยเป็น EM ได้ถ้าอยากได้ EM เพิ่มนะ เพราะถ้วยมันก็ไม่ไม่ใช่ถ้วยนาฬิกามันก็ไม่ดีขนาดนั้น ส่วนฮาเลนเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไร ส่วน Xingqiu เนี่ยถามว่า ER มันเยอะไหมเยอะแล้วแต่ที่มันดูแอบไม่พอเนี่ยเพราะว่ามันไม่มี C6 มากกว่า นั่นแหละแต่ว่าถามมันเล่นได้ไหมอ๋ออีกอย่างเลยคือมันเป็น Barbara ไม่เจนอนุธาตน่ะมันก็เลยดูยับน่ะนะ แต่ความจริงมันพอนะ210มันพออ๋อเมื่อกี้ เอ๊ะ อ๋อเมื่อกี้ Barbara ถือสมุดนี้ แต่นี้ยกให้ Ningguang ถือแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร Barbara ถือแค่สมุดมังกรส่ง buff ให้ Fischl มันได้แรงๆหน่อย Fischl ก็เสร็จแล้ว Fischl ความจริง Fischl มันไปได้ต่อแหละแต่แค่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า ทำหรือเปล่าก็ตามมันฮะ เผื่ออยากทำนะงาน60 120ถ้าจะไปทำนะ
別の研究チーム分け与えられた楽園
EM เอา
への
EM ไม่ต้องมีติดเลยก็ได้ถ้าจะมีติดขอสักแค่200พอแล้วที่เหลือลง
私団長の工場。
ATK ก็ได้ครับ ชายก็ไม่มีไรแค่มันมีหน้าที่แปะน้ำกด ulti ให้ได้ก็พอรัดก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี <laughs> รัดไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีใช้คำนี้กัน C1 C เป็นมี C1 อาจจะทำให้เล่นสบายขึ้นก็ส่วนหนึ่ง เพราะว่าสามารถตีแปะน้ำได้นานขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เห็นผลต่างอะไรขนาด ดาบ Bennett ก็เสร็จแล้วER Xiangling เสร็จแล้ว Xiangling นี่ถือว่าทำมาสวยนะทำมาสวยแหละสำหรับการทำกันบ้านในระยะเวลาแค่นี้ถือว่าสวยแล้วครับ Sucrose ถ้าจะเอาดีกว่านี้ก็แค่หาหมวก EM มาแต่ว่าน่าไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ก็ ค่อยๆฟังมาอ๋อ เดี๋ยว อ๋อตอนแรกถือสมุดมังกรใช่ ตอนแรกถือสมุดมังกรอันนี้ใช่ ถือสมุดมังกร buff ให้ Xiangling นะจะยังแรงแค่นั้นแหละ อ๋อ Ningguang ไม่มีของ Ningguang แค่ถือสมุดมังกรเมื่อกี้โอเคขอบคุณใช้บริการครับคุณโดมผมมาครับยินดีกล้าได้ครับผม
どうせわけ。